สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพาทุกทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง vip เช้าบ่าย วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันจันทร์ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านแยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน เอฟ ซี ไม่ท่านไหนไม่ชอบเลย รอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ สามสิบ ก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ สามสิบ จะให้เด่นอยู่ที่ เจ็ด และ ห้า นะคะ มา เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ สาม เด่นมา ห้า ทุกคน ห้า สาม สาม ห้า ไม่ได้จับให้เลขเด่นประจำวันหลุด รอบบ่ายใจวงผิดนะคะ จะให้สองและหก จะเบื้องผลผิดพี่ออกมา สี่ สี่ ห้า สี่ หนึ่ง เด่นหลุดนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันมาเลขหนึ่งพี่น้องรอบบ่ายหลุดนะคะ เอาไปต่อรุ่นต่อวันที่ สามสิบเอ็ด พี่น้อง มักชอบก็ให้ตามได้ บ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเด้อจ้าสำหรับวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ วันจันทร์ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ที่ สอง และ หก เรามาดูคู่ความน่าจะเป็น สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง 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 เจ็ด เจ็ด สอง สอง สาม สาม สอง สอง ห้า ห้า สอง สอง แปด แปด สอง หก สอง สอง หก หก ศูนย์ ศูนย์ หก หก เจ็ด เจ็ด หก หก สาม สาม หก หก ห้า ห้า หก หก แปด แปด หก เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ ศูนย์ และ สอง ค่ะ ศูนย์ นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง ค่ะ สอง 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 หก หก สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ สอง สอง ห้า ห้า สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นค่ะสองหกศูนย์สอง สองศูนย์ศูนย์สอง สองสอง สองหกหก สองสองหก หกศูนย์ศูนย์หก นะคะศูนย์กับสองรอบบ่ายศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ สองสองสองหกหกสอง เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกๆคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขสองและเจ็ดเบิ้ลประจำวันคือสองสองและเจ็ดเจ็ด เลขสองกับเลขเจ็ดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะ เอฟ ซี ขาเด่นรอบเช้าอยู่ที่สองและหกเด่นประจำวันอยู่ที่สองและเจ็ดเป็นสองสองสองเจ็ด ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันติดคู่ตัวเด่นสองสองหกค่ะ หกสองสองหก หกเจ็ดเจ็ดหกติดคู่ตัวเด่นหกสองสองหกนะคะศูนย์กับสองและสองกับเจ็ดเป็นศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ติดคู่ตัวเด่นศูนย์สองสองศูนย์ สองค่ะสองสองสองเจ็ด ติดเลขเด่นประจำวันติดเลขเบิ้ลประจำวันติดคู่ตัวเด่นสองสองนะคะทุกคน เป็นจังใดแน่พี่น้องมีคู่ใดมักคู่ใดชอบบ่ ชอบตามต่อได้ยาวๆนะคะสิขาไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้สถิติ มีเข้ามีหลุดนะคะไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวัน ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านนะคะ สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้อง ถ้าสมมติว่าชอบ ชอบตัวเด่นแต่ไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลย ตามความชอบนะคะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้ สำหรับวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานสุขผู้ทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ